สวัสดีครับหมีนะครับเจ้าของแบรนด์ MooMee คุชชั่นตัวนี้นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้ MooMee คุชชั่นอย่างไรให้แต่งหน้าได้สวยแต่งหน้าได้ดีนะครับเดี๋ยววันนี้จะมา test ให้ดูด้วยนะครับในการทาครึ่งหน้านะครับครึ่งหน้าก่อนให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยครับว่าก่อนทากับหลังทาเนี่ยครับเนื้อผิวเป็นยังไงแตกต่างยังไงนะครับอันนี้ให้ดูเลยอันนี้หน้าสดนะครับหน้าสดไม่ได้ทาอะไรเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะครับ เปิดมานะครับในตลับจะเป็นแบบนี้อันนี้จะเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าใช้จริงนะครับ ถ้าใครที่ได้ไปใหม่นะครับตลับเนี่ยมันจะมีพลาสติกแปะอยู่ตรงนี้นะครับป้องกันกระจกไปลอยให้แกะพลาสติกออกก่อนนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมพัฟนะครับทรงหยดน้ำแบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็เปิดมาเจอแบบนี้ นะครับวิธีการใช้ง่ายมากๆเลยครับก็คือแค่เรานะครับเอาพัฟเนี่ยครับแตะลงบนเนื้อผลิตภัณฑ์นะครับแตะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งปั๊มก็พอนะครับสำหรับตลับใหม่ๆนะครับพอแตะปุ๊บเนี่ย เนื้อผลิตภัณฑ์ก็จะติดพัฟมาเลยนะครับแต่อันนี้มันใช้มานานแล้วนะครับขอสักสองปั๊มนะครับเมื่อแตะเสร็จแล้วนะครับหัวใจสำคัญเลยก่อนที่เราจะเริ่มเอาพัฟมาแตะที่หน้านะครับแนะนำครับว่าให้เอามาวนตรงนี้ก่อนนะครับให้มาวนตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เนื้อคุชชั่นนะครับมันไม่กระจุกตัวอยู่ที่พัฟมากจนเกินไปนะครับแล้วก็เป็นการเกลี่ยให้ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์จากฟองน้ำด้านในเนี่ยครับมันทั่วกับพัฟนะครับแล้วเราค่อยมาแตะที่หน้านะครับเดี๋ยวจะลองข้างนี้ก่อนเนาะ นะครับโอเค นะครับ เราจะแต่งครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะครับ แต่งไงก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดเลยบางคนจะถนัดลากแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะแทบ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 แบบนี้ก็ได้นะฮะถ้าต้องการความดูปกปิดนะครับ ให้แทบแทบแทบอย่างนี้แต่ถ้าต้องการให้ดูแบบเป็นธรรมชาติก็ให้ลากแบบนี้นะครับ ซึ่งหมีก็ไม่ใช่ช่างแต่งหน้าเนาะเราก็ ผสมกันไปครับเอาให้แบบว่ามันทั่วหน้านะครับ นี่ฮะครึ่งหน้าแล้ว นะครับ เป็นไงบ้างเห็นความแตกต่างไหมฮะ ด้านที่ทากับด้านที่ไม่ทาอันนี้ด้านที่ไม่ทาอันนี้ด้านที่ทานะครับก็จะเนียนขึ้นนะครับเนียนขึ้นแล้วก็เบลอรูขุมขนนะฮะเห็นไหมรูขุมขนแบบเนียนกริบเลยข้างนี้เห็นว่ายังมีรูขุมขนชัดๆอยู่แล้วก็รอยหนวดนะฮะเห็นได้ชัดเลยว่ารอยหนวดเนี่ยเบลอไปเยอะเลยนะครับแล้วก็จะทำแบบนี้ครับอีกอีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งก็แตะเหมือนกันครับ หนึ่ง สองปั๊มแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยตรงนี้นะฮะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยตรงนี้ นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็แตะแตะ มันง่ายมากๆเลยครับในการแต่งหน้าออกจากบ้านนะครับ จะแต่งไปกินข้าว แต่งไปเรียน แต่งไปทำงานได้หมดเลยครับ ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีครับ หน้าเราก็ดูดีแล้วนะคะ ตัวนี้นะครับผสมกันแดดแล้วนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องทากันแดดก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานในออฟฟิศนะครับ หรือว่าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ทำกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ได้ไปว่ายน้ำ ไม่ได้ไปทะเลอย่างเงี้ยครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวพอเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับ คนเป็นสิวใช้ได้นะครับ เรามีผสมเซรั่ม รักษาสิวอยู่ในนี้นะครับ หมอผิวหนังรับรองแล้วว่าไม่แพ้นะครับ และก็ที่สำคัญตัวพับตัวนี้นะครับ ตัวพับตัวนี้ความพิเศษของมันคือ มันมีนวัตกรรม Silver Nano ครับ เคลือบอยู่บริเวณนี้นะครับ ช่วยป้องกันการสะสมของแบคทีเรีย บางคนเนี่ย ใช้พับแล้วไม่ได้ซักนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ซักกันหรอก มันก็อาจจะทำให้แบคทีเรียมาสะสมอยู่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว แต่ตัวนี้ครับ คุณไม่จำเป็นต้องซักพับเลยตลอดอายุการใช้งานของคุชชั่นตัวนี้ครับ ก็ไม่ทำให้คุณเกิดสิว เพราะว่าตัวนี้ครับมีเทคโนโลยี Silver Nano เคลือบอยู่ป้องกันเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย นะครับ แต่งหน้าแล้วอย่าลืมแต่งคอนะครับทาคอนิดนึง นะครับทาหูด้วย อืมยังไงครับ เนียนเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ MooMee คุชชั่นนะครับ MooMee คุชชั่น คุชชั่นตลับเขียวตัวนี้นะครับ ใช้ได้ทุก gen ปกปิดได้ทุกรอยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ